ล่าสุดนี้ก็เกิดขึ้นกับสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์อีกแล้ว
นี่ต่างประเทศเลยนะ
นะคะล้อคุณแม่เห็นภาพไหมคะกลมๆที่วงๆนั่นน่ะ
ใหญ่ด้วย เออเออล้อมันหลุดออกมา
ไม่ใช่ล้อ ล้อค่ะล้อทั้งอันเลย
โอ๊ยตายแล
ทั้งล้อ้เลยนะคะ
วอืม
คือเรื่องนี้ทางด้านของสำนักข่าวต่างประเทศหลายๆสำนักนะคะรวมไปถึง ซี บี เอส News มีการรายงานเครื่องบินโบอิ้งของสายการบิน United Airlines นะคะ
อืม
คือภาพที่เห็นเนี่ยคือล้อหลุดนะขณะที่เขาแบบกำลังขึ้นจากสนามบินเนี่ยไม่กี่ไม่ถึงนาทีอะค่ะคุณแม่ปล่อยล้อลงมาซะแล้วนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยสามารถที่จะไปลงจอดได้อย่างปลอดภัยนะคะหลังจากล้อเครื่องบินเนี่ยมันหลุดออกจากเครื่องขณะที่เขาขึ้นนะคะจากสนามบินระหว่างประเทศลอสแอนเจลิสในสหรัฐอเมริกา
อืม เออ อื ม อืมอืม ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะซึ่งพอเกิดเหตุดังกล่าวแล้วมันดันมีภาพคลิปเนี่ยเห็นแบบชัดเจนตั้งแต่ต้นจนตั้งแต่ยังไม่หลุดจนหลุดลงมาเนี่ยนะคะคุณแม่
อืม อืมอืม หลุดลงมาแล้วก็ต้องวนมาใช่ไหมวนลงมาใหม่
ไม่ไม่วนค่ะมันเขาไปเขาไปของเขาเลยนะคะแต่
ไม่วนไปเลย อ๋อไปเลยแล้วแล้วลงลงยังไงอ่ะ
ลงปลอดภัยด้วยคุณแม่
โอ้เยี่ยม
เยี่ยมนะคะแต่ว่าตามแถลงการของสายการบิน
อืม
United Airlines เนี่ยนะคะเขาระบุว่าเที่ยวบินดังกล่าวนี้ก็คือเที่ยวบิน หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ของ United Airlines เป็นเครื่องบิน Boeing เจ็ดห้าเจ็ด สองศูนย์ศูนย์ ออกจากสนามบินลอสแอนเจลิสนะคะเวลาประมาณ
อืม
เจ็ดโมงเช้าของวันจันทร์ที่ แปด ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐเขานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เกิดปัญหาอย่างที่เห็นเลยค่ะภาพเนี่ยแหละล้อหลุดนะคะหลังจากขึ้นไปไม่ถึงนาทีเลยแล้วก็บินต่อไปอีกนะคะไปจนถึงปลายทางที่สนามบินเมืองเดนเวอร์รัฐโคโลราโด
เออ
เอ่อโคโลราโดนะคะขออภัยนะคะรัฐโคโลราโดแล้วก็สามารถที่จะลงจอดได้อย่างปลอดภัยในอีกประมาณสามชั่วโมง
เออ
นะคะคือกำหนดเขาต้องถึงตรงนั้นนะประมาณไม่เกิน สิบเอ็ดโมงนะคะปลายทาง ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไม่มีรายงานนะคะไม่มีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรจากเหตุการณ์ครั้งนี้
อืม
ก็จะมีผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่องเนี่ยมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คนมีลูกเรือที่คอยทำงานอยู่เนี่ยเจ็ดคนนะคะแล้วก็ทางโฆษกของสายการบินเนี่ยยังเปิดเผยว่าไปเจอนะคะหลังจากที่มันหลุดเนี่ยคุณแม่ไปเจอล้อเครื่องบินที่หลุดแล้วก็ร่วงลงมาในพื้นที่ลอสแอนเจลิสค่ะแล้วก็กำลังสอบสวนหาสาเหตุในครั้งนี้ด้วยเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะระบุนะคะว่าอะไรมันเป็นเหตุทำให้ล้อเครื่องบินหลุดลงมาอย่างน่าหวาดเสียวแต่ก็ไม่ได้มีรายงานนะคะว่าล้อเนี่ยไปตกใส่ใครจนได้รับบาดเจ็บหรือเป็นยังไง
จ้ะ อืม อืมอืม
ไม่มีรวมถึงผู้โดยสารไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะเครื่องบินจอดปลายทางได้อย่างปลอดภัย
พูด ค่ะ